เมื่อวานนี้นะคะเหล่าสาวกของ Lady Gaga หรือว่า Little Monster ที่มีบัตร Mastercard ได้โอกาสกดบัตรคอนเสิร์ตรอบ presale ก่อนใครค่ะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะแตกต่างจากการขายบัตรคอนเสิร์ตครั้งอื่นๆ เพราะว่าทีมงานเขาไม่ยอมปล่อยราคาบัตรแล้วก็ผังที่นั่ง จนกระทั่งถึงนาทีสุดท้ายก่อนที่จะเปิดขายบัตร นั้นทำให้แฟนๆก็รอแบบร้อนใจกันนะคะ บางคนพยายามนำผังที่นั่งคอนเสิร์ตของนักร้องสาว Taylor Swift เมื่อปีที่แล้วมาเปรียบเทียบ และสุดท้ายราคาบัตรก็ถูกเปิดเผยเมื่อถึงเวลากดในช่วงเช้า โดยแฟนๆที่กดเข้าคิวทางเว็บไซต์ พบข้อความว่าราคาบัตรถูกตั้งไว้ระหว่าง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์สิงคโปร์หรือว่าประมาณ สามพันเจ็ดร้อย บาท ไปจนถึง สามร้อยหกสิบแปด ดอลลาร์สิงคโปร์หรือว่าประมาณ เก้าพันสองร้อย บาท โดยแฟนๆเขาพากันตั้งข้อสังเกตนะคะว่าราคาบัตรคอนเสิร์ตรอบนี้ใช้วิธีการตั้งราคาแบบยืดหยุ่นก็คือการตั้งราคาตามระดับความต้องการของสินค้าหรือว่าบริการในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน โดยแพ็กเกจ วี ไอ พี ค่ะ คาดว่าจะมีราคาตั้งแต่ หกร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์สิงคโปร์หรือว่า หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาท ไปจนถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด ดอลลาร์สิงคโปร์หรือว่า สามหมื่นสี่พัน บาท ซึ่งหลังจากเปิดให้กดบัตรเมื่อวานนี้ ชาวเน็ตหลายคนออกมาบ่นนะคะ บอกว่าคิวในการรอเข้าซื้อบัตรทะลุ สอง ล้านคิว ภายในเวลาอันรวดเร็ว บางคนเนี่ยเขาบอกเขาได้คิวที่ สามล้านห้าแสน แต่ถึงแม้ตัวเลขคิวจะรันเยอะขนาดนั้น แต่ว่าสุดท้ายแล้วผู้เข้าซื้อบัตรส่วนใหญ่ก็สามารถซื้อบัตรได้ตามที่พวกเขาต้องการ และจนกระทั่งถึงบ่ายของเมื่อวานนี้ก็ยังพอมีที่นั่งเหลือให้จับจองนะคะ นี่ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่สิงคโปร์ได้รับเลือกให้เป็น สถานที่จัดคอนเสิร์ตของศิลปินดังเพียงแห่งเดียวในเอเชีย โดยรอบนี้รัฐบาลของเขายืนยันนะคะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ และคอนเสิร์ตของ Lady Gaga ถือเป็นข้อตกลงเชิงพาณิชย์อย่างแท้จริงระหว่างศิลปินกับผู้จัดงาน ก็คาดว่าจะมีแฟนเพลงทั้งชาวสิงคโปร์แล้วก็ชาวต่างชาติมากกว่า สองแสน คนเข้าร่วมชมคอนเสิร์ต ซึ่งจะจัดขึ้น สี่ รอบค่ะ ในช่วงวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ที่ National Stadium ของบ้านเขาค่ะ